อยู่กับปัจจุบันของขวัญที่ชีวิตมอบให้ เคยไหมที่เรามัวแต่มองย้อนกลับไปในอดีต คิดถึงสิ่งที่เคยทำพลาด หรือควรจะทำให้ดีกว่านี้ หรือบางครั้งเราก็หลงอยู่ในความกังวลของอนาคต กลัวว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จะไม่เป็นอย่างที่เราหวัง แต่ระหว่างอดีตกับอนาคต สิ่งที่เรามักจะหลงลืมที่สุด คือปัจจุบัน มีคำคมหนึ่งกล่าวไว้ว่า อดีตคือครู อนาคตคือความฝัน แต่ปัจจุบันคือของขวัญที่ควรใช้ให้มีค่า และใช่ค่ะ ของขวัญที่ชื่อว่าปัจจุบัน มักถูกเปิดช้าที่สุดในชีวิตของเรา ตอนที่หนึ่ง อดีตคือครูไม่ใช่คุก เราทุกคนมีอดีต บางคนมีรอยยิ้มเมื่อมองย้อนกลับไป แต่บางคนกลับมีเพียงน้ำตา อดีตอาจทำให้เรารู้สึกเสียใจ ผิดหวังหรือเจ็บปวด แต่แท้จริงแล้ว มันไม่ได้มีไว้ให้เราติดอยู่ในนั้น มันมีไว้สอน ไม่ใช่ลงโทษ ลองมองอดีตในมุมใหม่ มองมันเป็นครูคนหนึ่ง ที่สอนเราให้เติบโต ให้เรารู้ว่าควรทำอะไร และไม่ควรทำอะไรอีก ทุกความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกความเสียใจคือเครื่องเตือนใจ และทุกการล้ม คือการจุดเริ่มต้นของการลุกขึ้นใหม่ เพราะถ้าไม่มีอดีต เราก็คงไม่เข้าใจคุณค่าของวันนี้ ตอนที่สอง อนาคตคือความฝัน แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แน่นอน เราทุกคนล้วนมีความฝัน บางคนอยากมีบ้านหลังเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติ บางคนอยากมีธุรกิจของตัวเอง บางคนแค่อยากมีชีวิตที่สงบสุขกับคนที่รัก แต่บางครั้งเราเผลอวิ่งเร็วเกินไป จนลืมหายใจในระหว่างทาง อนาคตไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว และก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเร่งให้มาถึงไวเกินไป เพราะอนาคตจะค่อยๆมาถึงทีละวัน ในขณะที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ ความฝันนั้นสำคัญ แต่สิ่งสำคัญกว่าคือเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่ เพราะความสุขไม่ได้รอเราอยู่แค่ปลายทาง แต่มันแอบซ่อนอยู่ในทุกก้าวที่เรากำลังเดิน ตอนที่ 3 ปัจจุบันคือของขวัญ คุณเคยสังเกตไหมว่าคำว่า present ในภาษาอังกฤษ แปลได้ทั้งคำว่า ปัจจุบันและของขวัญ เหมือนจักรวาลกำลังบอกเราว่า ตอนนี้นี่แหละ คือของขวัญที่แท้จริงจากชีวิต ของขวัญที่ไม่ต้องรอใครมาห่อให้ แต่เราต้องเปิดมันด้วยใจของเราเอง เมื่อเรากินข้าว ลองชิมช้าๆ แล้วรู้รส เมื่อเราเดิน ลองมองรอบตัวให้มากขึ้น เมื่อเราคุยกับใคร ลองฟังเขาด้วยหัวใจ และเมื่อเราอยู่คนเดียว ลองหายใจลึกๆ แล้วขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ เพราะความสุขไม่ได้อยู่ในวันพรุ่งนี้ แต่มันอยู่ในตอนนี้ อยู่ในรอยยิ้มที่เราเลือกจะให้ อยู่ในคำพูดที่เราเลือกจะพูด อยู่ในใจที่เราเลือกจะสงบ ตอนที่ 4 วิธีใช้ของขวัญที่ชื่อว่าปัจจุบันให้มีค่า 1. ปล่อยอดีตลงเบาๆ อย่าให้สิ่งที่ผ่านไปแล้วกลายเป็นพันธนาการในใจ ให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่น เพราะการให้อภัยคือการคืนอิสระให้กับหัวใจตัวเอง 2. อย่ากังวลเกินไปกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วพรุ่งนี้จะดูแลตัวเอง ความพยายามในวันนี้คือคำตอบของวันหน้า 3. ขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัว ลองขอบคุณแสงแดดยามเช้า เสียงหัวเราะของคนที่คุณรัก หรือแม้แต่ลมหายใจของคุณเอง เพราะทุกอย่างล้วนคือปัจจุบันที่มีค่า 4. อยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าอย่างเต็มใจ ไม่ว่าจะเป็นงาน กาแฟถ้วยหนึ่ง หรือเสียงเพลงที่ชอบ จงอยู่กับมันอย่างรู้ตัว เพราะการอยู่กับปัจจุบันคือการให้เกียรติชีวิตของเราเอง ตอนสุดท้ายอยู่ตรงนี้อย่างมีความหมาย ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่สามารถมีความหมายได้เสมอ เพียงเราเลือกอยู่กับตอนนี้ ไม่หลงในอดีต ไม่กลัวอนาคต แต่ใช้ทุกลมหายใจอย่างมีคุณค่า เพราะสุดท้ายของขวัญที่งดงามที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สิ่งของราคาแพง แต่คือช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง และคนที่เรารัก จำไว้นะคะ อดีตคือครู อนาคตคือความฝัน แต่ปัจจุบันคือของขวัญที่ควรใช้ให้มีค่า ขอให้คุณเปิดของขวัญชิ้นนี้ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยสติและความรัก และคุณจะพบว่า ทุกวินาทีของชีวิต ช่างงดงามเหลือเกิน